ชีวิตของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างไม่เคยแน่นอนเลย วันนี้เรามีความสุข พรุ่งนี้เราก็อาจจะมีความทุกข์ได้ ดังนั้นก็อย่าไปจริงจังอะไรให้มันเกินไป สิ่งใดที่มันไม่ไม่จีรังยั่งยืน ก็จะได้พาใจเข้าไปยึดติด เพราะสุดท้ายมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เรื่องใดที่มันไร้สาระมากๆ ก็อย่าเอามาใส่ใจให้มันหนักใจไปเลย แต่ในทางกลับกัน สิ่งใดๆที่ดีต่อชีวิต สิ่งใดที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราทำให้ใจของเรามีสงบ ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยกำลังและปัญญา ก็ตรงนำสิ่งนั้นไว้ให้มั่น อย่าปล่อยให้หลุดไป เพราะความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การเลือกวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น และเลือกเก็บในสิ่งที่มีคุณค่า เพื่อรักษาใจให้มีกำลังใจก่อน